รำรองเงงครับรำรองเงงนี่เราจะเห็นได้บ่อยเลยนะครับในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลา3จังหวัดนะครับ
เป็นการฟ้อนสาวไหมค่ะ เป็นการจำลองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการนำไหมมาสาวมาทอกว่าที่จะมาเป็นผ้าผืนหนึ่ง
ผมเองเนี่ยในฐานะคนใต้นะผมก็อยากจะสนับสนุนให้มโนราหนังตะลุงนะครับหรือว่ารำลองเงงให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้รู้จักเราสามารถใช้ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อที่จะผลักดันให้สิ่งเหล่านี้ไปปรากฏต่อสายตาชาวโลก ผมว่านี่เป็นอีกเวทีหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้นะครับ
นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ที่เราจะได้แสดงความสามารถ present ออกมาค่ะ เชื่อแม่ แม่เป็นกำลังใจให้นะคะ
รวมศิลป์แผ่นดินสยาม
รวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัด